สำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบเก้า นะครับแหมเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ เป็นคนที่ดูสง่างามนะครับแล้วเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะครับนะมีความเป็นผู้รากมากดีนะครับอยู่ใน การเกิดมาเลยว่ากันอย่างนั้นนะลักษณะนิสัยเนี่ยเป็นคนที่สุขุมนะแล้วก็มีความเยือกเย็นอยู่ในทีนะครับจึงมักทำให้ใครต่อใครเนี่ยนะพากันเชื่อถือและเคารพนับถือคุณนะและอดใจไม่ได้เนี่ยที่จะ อิจฉาคุณนะครับแหมเขาบอกว่าเป็นคนที่น่าอิจฉาแหละว่ากันอย่างนั้นนะแหมมันจะดูดี perfect อะไรขนาดนั้นนะครับแต่บางเรื่องในชีวิตเนี่ยคุณจะไม่ยอมฝืนหรือดันทุรังเด็ดขาดนะครับเขาบอกว่า คนที่เกิดวันนี้นะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงนะแล้วก็มักจะปรับตัวให้เข้ากับคนเนี่ยรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะครับคุณเองก็เลยเป็นที่เคารพนับถือของคนแหละว่ากันอย่างนั้นนะครับนะคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยนะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะมีจิตใจที่เมตตานะครับเขาบอกว่าเกลียดความไม่ดีนะความไม่ถูกต้องนะครับหรือความไม่ควรนะอะไรที่มันแบบ ผิดศีลธรรมจรรยาเนี่ยคนที่เกิดวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหไม่เอาเลยนะตามตำราก็ได้กล่าวไว้ว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมนะอย่างสูงนะอย่างมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักแล้วนะสำหรับคนที่คุณรักเนี่ยคุณจะมอบนะทั้งกายและใจให้จนหมดจนสิ้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยนะ มีความอ่อนโยนนะมันก็โยงเข้ามาในเรื่องของการที่คุณเนี่ย มักจะเอาใจใส่คนรักนะโดยที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยทีเดียวนะครับ ด้วยตัวคุณเองเนี่ยมีความซื่อสัตย์ในความรักนะแล้วก็มักจะรักเดียวใจเดียวนะครับต่อคนรักเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับนะด้วยตัวคุณเองเนี่ยคุณสามารถทุ่มเททั้งกายและใจเนี่ยให้คนรักเนี่ยได้ทั้งชีวิตเรียกได้ว่าโอ้โหทุ่มสุดเนื้อสุดตัวอะไรก็ว่าได้นะครับ กระนั้นสุดท้ายก็บอกว่าคุณนั้นเนี่ยยังสามารถรักใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้ตลอดไปโดยไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกหน่ายอีกต่างหากนะครับโอ้โหเขาบอกว่าโคตรรักเดียวใจเดียวมันจะ perfect อะไรขนาดนี้สำหรับคนที่เกิดวันที่สิบเก้าอ้าวยังไงก็ขอบพระคุณมากนะที่ติดตามรับชมคลิปนะครับนะก็ตรงไม่ตรงไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะสำหรับคนที่เกิดวันที่สิบเก้าต้องขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม